เดี๋ยววันนี้เรามาแกะสลักมะม่วงกันต่อนะครับ เมื่อได้มะม่วงมาแล้วเราปอกเปลือกล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้หมดยาง แล้วก็วาดวงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางพอประมาณนะครับ ตั้งมีดครับ กรีดตามรอยวาดนะครับ กดมีดลึกพอประมาณครับ อันนี้ครูกดประมาณครึ่งนิ้วนะครับ เพราะมะม่วงเนื้อมันหนา ไม่เอียงมีดนะครับ จากนั้นก็เซาะเอียงมีดครับ เอียงมีด45 องศา เซาะเนื้อรอบนอกออกระยะห่างประมาณครึ่งเซนครับ ออกนะครับ แล้วก็เกลาแต่งเนื้อที่เหลือให้ได้รูปนะครับ เกลาขอบข้างบนให้โค้งครับ จะเซาะออกแบบนี้ หรือจะค่อยๆเกลาแบบนี้ก็ได้นะครับ ลบเหลี่ยมส่วนนี้ให้มันกลมก่อน เก็บตรงนี้ให้กลมเลยนะครับ เกลาให้กลมเลยนะครับ จากนั้นเราแบ่งพื้นที่รอบวงกลมเป็น5ส่วนครับ เป็น5ส่วนนะครับ จากนั้นเราก็กรีดส่วนที่1เป็นกลีบงุ้มเข้ามาครับ ให้ปลายแหลมเข้าหาตรงกลางนะครับ เซาะเนื้อใต้กลีบออกครับ เอียงมีดมากๆ กลีบที่2ครับ เอียงมีดเซาะเนื้อใต้กลีบออก กลีบแบบนี้ไม่ค่อยมีคนนิยมแกะแล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ ส่วนมากปัจจุบันจะนิยมเป็นลายเส้นเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่ามันทำได้เร็ว แล้วก็มีความอ่อนช้อยสวยงามเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ความนิยมก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย กลีบที่ 3 ครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ระวังปลายกลีบมันขาด ค่อยๆสอดปลายมีดเข้าไปเซาะเกลาเนื้อข้างใต้กลีบเนี้ยให้โค้งกลมต่ำลงนะครับ เพื่อเราจะแกะเกสรข้างในให้มันต่ำลึกลงไป แกะไปเกลาไปเรื่อยๆครับ ลายนี้จุดเด่นมันอยู่ที่เกสรนะครับ ค่อยๆสอดปลายมีดเข้าไปเกลาแต่งเนื้อข้างในต่ำลง ถึงจะได้เกสรเกลาแต่งไปเรื่อยนะครับ เราจะได้เกสรที่ต่ำลึกแบบนี้นะครับ จากนั้นเราเริ่มแกะเกสรชั้นในครับ โดยการสอดปลายมีดเข้าไประหว่างช่องกลีบ แล้วเราก็กรีดบิดมีดเป็นพันปลาเล็กๆครับ บิดวนกันไปจนรอบนะครับ อันนี้แทงมีดไม่ต้องลึกนะครับ ระวังทะลุ สอดเข้าไปใต้กลีบข้างบนด้วยครับ จากนั้นก็กดด้ามมีดลงต่ำ สอดปลายมีดเข้าไปเซาะเนื้อใต้ลาย ใต้แนวลายที่เรา บิดพลิกมีดวนมาเมื่อกี้นะครับ ค่อยๆเซาะออกมาครับ ระวังปลายกลีบชั้นนอกด้วยนะครับ สอดปลายมีดเข้าไปแบบเดิมครับ กรีดให้กลีบมันซ้อนกันครับ ใช้เฉพาะปลายมีดนะครับค่อยๆบิดทีละนิดทีละนิดหมุนไปเรื่อยๆ ให้ปลายกลีบชั้นที่2ต่ำกว่าชั้นที่1เล็กน้อย สอดปลายมีดเข้าไปเซาะเนื้อใต้กลีบออกเหมือนเดิมครับ เซาะไม่ต้องเยอะนะครับค่อยๆเอาออกทีละน้อย สังเกตเนื้อข้างบนนะครับเนื้อจะค่อยๆเอียงลาดหายเข้าไปข้างในนะครับ ปลายจะค่อยๆแหลมขึ้น ทีนี้จะสอดปลายมีดเข้าไปง่ายขึ้นนะครับ ชั้นต่อมาก็เหมือนเดิมครับทำแบบนี้ เรียงซ้อนกันไป ใช้ปลายมีด ค่อยๆสะกิดเข้าไปนะครับ เราก็จะได้เกสรลึกๆแบบนี้นะครับ แกะไปจนสุดเลยนะครับ ข้อเสียของลายนี้คือถ้าผลไม้ที่เนื้อไม่หนาพอก็จะ อาจจะไม่ครบชั้นแล้วก็จะทะลุนะครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็กลีบข้างนอกก็ใช้คมมีดสับ เบาๆนะครับ เพื่อทำแบบนี้เพื่อให้มันเกิดลายนะครับ โอเค ได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ปาดแต่งเนื้อข้างนอกออกให้ต่ำลงนิดนึง เพื่อให้เกสรมันดูนูนสูงขึ้น เพราะว่าเนื้อมะม่วงข้างๆเนี่ยมันจะสูงใช่ไหมครับ สองฝั่งเนี่ยมันจะสูง จากนั้นเราปาดสองฝั่งเนี้ยให้ต่ำลงนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ให้เกสรมันลอยขึ้นมา จากนั้นเราก็มาแกะลายสับบางเกสรครับ สับบางคือระหว่างช่องของรอยต่อของกลีบชั้นบนนะครับ โดยครูจะเซาะเนื้อบิดมีดเซาะเนื้อออกให้เป็นร่องโค้งนิดนึงก่อน แล้วก็แกะกลีบเล็กๆนะครับ บิดมีดนิดนึง แล้วก็เซาะเนื้อใต้กลีบออกให้โค้ง แบบนี้นะครับ เราจะแกะซ้อนกัน2ชั้นครับ กลีบชั้นช่องที่2นะครับ แกะกลีบ ชั้นนอกครับ เซาะเนื้อระหว่างกลีบออกครับ เวลาเซาะกลีบชั้นล่างนะครับ กดด้ามมีดลงต่ำนิดนึงเพื่อให้ปลายมีดมันยกสูงขึ้นแล้วก็ดันผลไม้ขึ้นข้างบนนะครับ เพื่อเกลาแต่งเนื้อส่วนที่เหลือ เนื้อจะได้ไม่เป็นชั้นต่ำลงไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะดูเหมือนกับว่าเราตัดเนื้อออกเยอะแล้วมันจะเป็นชั้นลึกลงไป เก็บเนื้อระหว่างกลีบให้เรียบร้อยนะครับ เราจะประสบปัญหาเนื้อด้านข้างนะครับ เนื้อด้านข้างส่วนนี้มันจะแคบใช่ไหมครับมันไม่ได้มีพื้นที่มากเหมือนฝั่งสองฝั่งนี้นะครับฉะนั้นให้ดันผลไม้ขึ้นไปข้างหน้า เพื่อเราจะได้กดด้ามมีดลงอย่างนี้นะครับ เพื่อเก็บเนื้อตรงนี้ ออกโดยที่ไม่ทำให้เนื้อเป็นช่องที่ลึกเกินไปนะครับ มีกลีบสุดท้ายแล้วครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็เราก็เกลาแต่งเนื้อส่วนที่เหลือข้างๆให้ต่ำลงอีก เพื่อให้ดอก ดูนูนสูงขึ้น เก็บแต่งให้เรียบร้อยนะครับ หรือเราแกะไป เกลาแต่งไปก็ได้ครับ นะครับ ทีนี้พื้นที่ส่วนที่เหลือ เราแกะใบครับ อันนี้เดี๋ยวครูจะใส่ดอกตูมสักนิดนึง วิธีแกะก็คือกรีด คล้ายๆกับใบแต่ว่า ให้ลึกนะครับ ซาะออกครับ เกลาแต่ง ขอบตรงนี้ ให้มันกลมโค้ง ทุกครั้งเราต้องเกลาทรงก่อนนะครับ เพื่อให้ กลีบหรือว่าดอก ได้รูปนะครับ กรีดแกะกลีบครับ เริ่มแทงตรงกลาง บิดมีดเฉียงขึ้นด้านข้าง คว้านโค้งนะครับ เอียงมีดคว้านลงมา สลับกันครับ สอดปลายมีดเข้าไปคว้านเนื้อใต้กลีบออก เฉียงขึ้นอีกข้างสลับกันครับ เอียงมีดเซาะคว้าน เฉียงมีดนะครับ ทำแบบนี้สลับจนกว่าจะสุดปลายดอก เก็บเนื้อที่เหลือออกให้ต่ำลง ฝั่งนี้เดี๋ยวครูจะแกะใบนะครับ เสาะเส้นกลางใบเอียงมีดซ้ายขวานะครับ ทำเส้นข้างใบ ใบที่เราจะใส่เข้าไปเราดูช่องว่างนะครับ ถ้าเกิดว่าช่องว่างกว้างอาจจะใส่ใบใหญ่หรือว่าทำซ้อนกันนะครับ ซ้อนหรือสับหว่างกันก็ได้อย่างช่องนี้ มันมีว่างอยู่ช่องหนึ่งก็ใส่ไปอีกใบหนึ่ง สับหว่างกันให้มันเต็ม เอาละเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ดอกไม้ แบบประยุกต์นะครับเกสรต่ำลึก อันนี้จะยากนิดนึงนะครับ ใครสนใจก็ลองไปฝึกทำดู มีข้อสงสัยก็ทักมาถามนะครับ เมื่อเราแกะเสร็จแล้วนะครับ ไปล้างน้ำเย็น แล้วก็สะบัดให้สะเด็ดน้ำหรือว่าซับพอหมาดๆนะครับ แล้วก็ใส่ภาชนะเก็บเข้าตู้เย็นช่องเก็บผัก นะครับ ก็จะเก็บไว้โชว์ไว้ใช้งานได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ